สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้านะคะ วันนี้ก็มาดูพี่เป๊ปซี่ตอนเช้านะคะ อาการพี่เป๊ปซี่เป็นไงพ่อได้พี่หนุ่มมานอนด้วย เหมือนจะงอนคุณพ่อนะ ใช่ไหมเมื่อคืนน่ะ
เขย่าโซ่เลย
เขย่าโซ่ทั้งคืนเตะดินทั้งดึกทั้งคืนนะคะ อาการนี้ไม่เคย
เขาไม่เตะทั้งคืนหรอกเขาเตะแค่30 นาที
เหรอ
เขาเตะแค่30 นาที
พ่อบอกว่าเขาเตะประมาณ 30นาทีฮะ
แล้วเขาก็นอน
ทุกวันเขาจะไม่อาการเขาจะไม่เป็นแบบนี้เนาะ
เขาเห็นพี่หนุ่มมั้ง
ก็เห็นพี่หนุ่มค่ะวันนี้ การเขาก็ จะแปลกๆค่ะ
แต่ถ้าพี่หนุ่มมาอยู่ด้วยคุณพ่อก็จะ
แม่น้ำตามันไหล
ความเอาใจใส่เอกอะ
แม่
เฮียไปสู้คุยเลยดูมาปะ
แม่มันร้องไห้
คุณพ่อบอกว่าถ้าพี่หนุ่มมาอยู่ด้วย คุณพ่อก็จะดูแลพี่หนุ่มมากกว่า พี่เป๊ปซี่นะคะ
ทุกงวด
ทุกงวดค่ะ พี่เป๊ปซี่เลยออกอาการ
น้ำตาไหล
ห่วงคุณพ่อนิดๆ
ตีกาเปสี
ให้ร้องก็ไม่ร้องนะเมื่อวานน่ะ
สั่งให้ลองเอาไม่ลองเลยครับ
สั่งให้ร้องประมาณ 5 นาทีก็ไม่ร้องค่ะ
งอนพ่อหรือเปล่า แบบสี
เห็น วันนี้ร้องแล้ว ถ้าเป็นวัยรุ่นก็
เอาไป
จะเตะของใส่พ่อใส่แม่นะคะ อันนี้เป็นพี่เป๊ปซี่ พี่เป๊ปซี่ก็จะเตะดินค่ะ
นี่มาดูรอยเขาเตะว่ะ เตะอยู่ตรงนี้พี่
นะคะเดี๋ยวคุณแม่พา FC ไปดูรอยเขา เตะดินนะคะ
แต่ก็ยังว่าแหละเราก็ต้องเอาใจใส่พี่หนุ่มเลยเนาะ
นี่ค่ะ
พี่หนุ่มเขา
เมื่อคืนนะคะ
ยังไงล่ะ
เสียงดังปุกปุกค่ะ
เห็นพี่หนุ่มแล้วคุณพ่อก็ คิดถึง
ค่ะคิดถึงนาเชษนะคะ
เพื่อน
เห็นพี่หนุ่มมาอยู่ด้วย
ก็ยิ่งคิดถึงกันใหญ่เลย
ยิ่งคิดถึงนะคะ เวลา
ถึง
เราไปแห่งานนะพ่อเราจะสนุกเนาะเราไป3เชือกเนาะ มีคุณปู่ทองใบมีพี่เป๊ปซี่ มีพี่หนุ่ม ควานก็จะมี
หนุ่มได้ล้างตา
คุณพ่อ
เดี๋ยวไป ดูพี่หนุ่มปะ
มีคุณพ่อ มีคุณแม่
น้องนาน่าไปเดินไปลูก
มีคุณตาลุน แล้วก็ มีคุณยาย แล้วก็มี
ฮะ
นาเชษ มีพี่หนุ่ม
มาดูพฤติกรรมของพี่หนุ่มอยู่นี่นะครับ
บางครั้งก็ถ้าไม่มีคนขี่คุณเวลาออกงานคุณแม่จะเป็นคนขี่พี่เป๊ปซี่ คุณพ่อจะขี่พี่หนุ่ม แล้วก็น้าเชษจะขี่คุณปู่ทองใบ คุณตาลุนก็ จะคุมข้างล่างนะคะ เราเลยไปงานแต่ละงานเราก็จะคิดถึงน้าเชษค่ะ เพราะน้าเชษคุยเก่ง คุยกับเจ้าภาพเก่งค่ะ คุณพ่อไม่ค่อยคุยนะคะ ไปไหนก็อดข้าวนะคะ ถ้าไปกับคุณพ่อนี่
เขาคุยไม่เก่ง
คุณพ่อไม่รู้อยากคุยนะคะ
มาดูแววตาของเขาอยู่นี่นะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าเขาคิดอะไรนะครับ ตาเขาจะนิ่งมากเลย
ใช่ ถ้าเขาพูดได้เขาคงจะบอกว่า ไม่อยากกลับบ้าน
คิดถึงคุณพ่อเขามั้ง
ใช่
แววตาเขานิ่งมากเลยครับ
ตอนคุณพ่อไปเกี่ยวหญ้านะ
นี่น้องนานาก็ยังมายืนอยู่ใกล้ๆอีกน้องนานาดูนะ
ตอนคุณพ่อไปเกี่ยวหญ้าเมื่อกี้นะ คุณแม่ยังเข้าได้เลย โยนกล้วยโยนอะไรไม่เป็นไรเออขอร้องขอ
นี่น้องนานาก็มายืนใกล้ๆเลย
น้องหมาก็อยู่ ได้
Nama aja nak.
มาเราจะดุงแล้ว
Kan mo. Tak ada lagiไป
สัตว์แล้วนี่บิ๊กนี่ นี่เขาจะนิ่งมากเลย
Lalu saya dulu.
เทหาหลุดเสือ เอาละครับ นี่เราอยู่ข้างหน้าได้สบายสบายตาก็จะนิ่ง
ไอ้ไปมันก็ไอ้
อาบริงไอ้จุกเนี่ยนิ่งนิ่งเลย คือตะนุไอ้วะ
Aku hai dia aku ini kena mau apa?
หนักคุยให้แบบเปิดโลกภายนอกเนาะ
Aku ni
แน่เสียเพื่อโลกเพื่อแน่
ช่วยเนี่ย ไปดิให้ไปละ
คือปืนนุไอ้นิ่งมาเออนี่ ไป คือกลัวโน่นของไห้ดิแต่ท่านนี่ก็คือปืน
เดี๋ยวตะกี้ล่ะ โอ้ลูก
ลื้อๆเลย วัวหนึ่งครั้งมุดเขาเดามุดเขาเวกับประกันปัญหามามันเลยอยู่
ออบว่ามานายตับอันนี้ตับเตะตับอันนี้แล้ว
Yang apa tapi
เอานิ่งนม
เป็นกุตก
นี่ดูครับสั่งยังไงก็อยู่อย่างนั้นนะครับ ก็นี่ก็คุณพ่อเกตก็เพิ่งมาถึงนะครับ
เฮ้ยว่าแกไหมเนาะต้นพื้นเนาะ
คุณตาเกต ก็จะพาพี่หนุ่มขึ้นไปไว้ที่เดิมนะครับ นี่ครับ
ถ้าตัวไหนเลย
นอนไปสู่ว่าง ไองานนอเดล
ลุงมองในว่างครับเรียกให้ ลิงโบเนาะ
ว่าจะเอาไว้นี่เลยก็งานคุณตาเกตก็เยอะนะครับถ้าอย่างนั้นก็ยิ่ง ก็แยกหลายทางครับ
ได้รักเลยบดีเดี๋ยวบารักเลยเลย
วิ่งไปหาพี่โก้วิ่งมาหาพี่หนุ่มวิ่งไปหาชายน้อย
น้อย
ท่านสามทางก็เลยคิดว่าเอาไปไว้บนดีกว่าครับ
มาไปให้ก็ได้บอก
มาดูพี่เป๊ปซี่นะครับขมับก็ตึงนะครับ เป๊ปซี่
น่าจิต
เป๊ปซี่
นี่แหละจ้านั่นเอง
โยกหัวหน่อย
ต่อยบ่เลยพึ่ง
โยกหัวหน่อย
ต่อยกินเรียบแล้วก็รถจอดนอก
โยกหัว โยกโยกหัวโยกหัว
ยังแล้วแกสิบ่
เต้นหน่อยโยกหัวเต้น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 คำก็ตึงนะครับมีรับงานไว้ก็เยอะด้วยนะครับต้องลดหุ่นซะหน่อยแล้วครับ
จังก็ได้ รูบ้าน เตียงอาจารย์บุญดัง
ก็วันที
ไม่ในบ้าน
่28ใช่ไหมคุณแม่ ก็มี
วันที่พี่หนุ่มได้ลงมานะวันที่
FC เอาของมา ให้ช้างกินของหวานอีกแล้วนะครับ
6 ล้อ
เป็น6 โลเลยนะครับจาก
นี่นะ
คุณโคคานะครับ
เด้อเร่งเด้อ
น่าจะมาหมด
เรื่องดุ้งอยู่
ก็ขอบคุณท่านมากๆนะครับขอให้ท่านอายุมั่นขวัญยืนครับสุขภาพแข็งแรงคิดสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนานะครับ ท่านไม่เคยละทิ้งครอบครัวเราเลยครับพลายเป๊ปซี่ Family ตั้งแต่มา
ไม่กินเช้าเพื่อไม่กลัวหัวหินกลัวหลับ
จนถึงปัจจุบันนะครับ
ดำเนินสะดวกดี
ไอ้ตัวก็มีจีนะ
กลัวแต่ลุกไม่คิดเนาะ
เดี๋ยวพี่หนุ่มขึ้นไปอยู่ข้างบนนะลูกนะ
โอ้ไม่กลัวจะลุกไหมล่ะ
ตัวจะบึ้งตะเซนตะล้านตะบัด
เมื่อวานเขาก็มานอนอยู่นี่นะครับ
กีนาบืนปลาปลาบืนแล้ว
เขานิ่งมากเลยครับ
ตะแต่
ดุ้งก็เกิดแล้ว
ผมเห็นเขาแล้วก็คิดถึงเพื่อนนะครับ
นี่นะ
มาเคยจะดูปลาเราแน่
ก็ทุกวัน แต่ก่อนเราอยู่ด้วยกันแบบนี้เลยครับ หนุ่มก็จะมัดอย่างนี้พี่เป๊ปซี่ก็จะมัดอยู่ข้างๆอย่างนี้ ตลอดครับ
ไอ้มันว่าว่าเวลาว่างพอบุญอยู่ที่ละปล่อย
เออ
แล้วฝากกันเป็นพระจีนเลยไปกันในว่างแล้วเนี่ย
อันนี้ก็จะเอาเขาขึ้นไปไว้ที่เดิมนะครับ เดี๋ยว
ยังว่างไหม
รอให้มี ควานชายน้อยมาก่อนนะครับเดี๋ยวก็จะพาคุณตาเดินมามัดไว้นี่เรื่อยๆนะครับ ดูครับน้องนานาก็มาใกล้แม่หนุ่มเลยมานี่แล้วคุณลูก
ช่วงไอ้กลัวแต่ไปมาห้ามพื้นเลยไอ้ กันบ่ห้ามพื้นเลยบ่บึ้เชี่ยเอาเนี่ย
ดูเจ้าเป๊ปซี่ของเรานะครับ อันนู้นก็นู่นครับน้องพลอยครับ
ตามทุกอย่างไงกัน
ตกมันยังไม่หายเลยนะครับ
มันตามธรรมเนียม
นี่ครับเช้านี้ก็ให้ดูพี่เป๊ปซี่กับพี่หนุ่มสุรินทร์นะครับ
กล้วยน้ำปลายลุกแล้ว รู้ที่ไหน แต่นึง
ยอมรับครับว่าหนุ่มอยู่ตรงนี้ตาเขาจะดีมากนะครับคือ เขาเยิ้มตลอดเลยนะครับ
มันจะไม่ไอ้จุ่มขนาดจุ่มไหม
คุณแม่เป๊ปซี่ก็เดินไปเดินมาแถวนี้คุณพ่อไปตัดหญ้าเขาก็ว่านิสัยเขาดีมากจน
อาลุงวัน แต่นะ
สงสาร ไปตัดต้นกล้วยที่ไหนไม่รู้มาให้เพราะว่าหญ้าไม่มีครับหญ้าละหมด
ได้คนไม่ได้ผม
Apa saya dulu apa lu?
แปด
เฮาแล้ว
เอา
เฮานี่เฮา
เออ
Aku hang belajar lah kini.
เฮา
ไอ้บ้านนั้นจะก็ไม่ได้กูจ้ากูจะได้ตั้ง
ตาครับ อาหนุ่ม
ตัวก็ได้กูตัวเจ็ดว่ามาดามมันยังไงไม่ดอง
ตาก็เยิ้มอย่างเงี้ยครับสั่งอะไรก็ง่าย
ตาละบ้านนะปะแกนว่าอ่ำ
Nah,
ไกลตอกพุ่งบึบบึบบึบกูไงเลย
เช้านี้ก็ให้ดูพี่เป๊ปซี่กับพี่หนุ่มสุรินทร์นะครับจะพาพี่หนุ่มขึ้นไปไว้ที่บ้านของเขานะครับ
เราน่านั่งจุงไว้เราลีลาเนี่ย ลูกเฮลีลา
เป๊ปซี่ลองโอ๊กหน่อยเร็ว
แต่มองปูมลองปากกันหน่อย
โอ๊ก โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวพายเป๊ปซี่ Family ด้วยนะครับ action หน่อยบุตรสูง
ฮะ
เฮานิ่ง เฮานิ่งเฮาเป๊ปซี่ เฮานิ่งเฮาเฮา
ฮะ
ไปเฮาเฮาหน้ายื้อติ๊กรอหน่อยนะฮะ
คุณละมองมึง
เฮานิ่ง สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวพลายเป๊ปซี่ Family ครับสวัสดีครับสุขภาพแข็งแรงทุกท่านครับผม